สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการพูดให้เกลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นรายการที่เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับ ก็จะมาพูดกันให้เกลี้ยง
คือมีอะไรเราพูดกันได้หมด
นะฮะวันนี้เป็นเทคแรกของผมนะครับผมของรายการผมก็วันนี้ก็จะเชิญรายการคุณเดอะนอกมาร่วมรายการด้วยนะครับผม
นะ อ่า ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะพยายามจะพูดกันถึงประเด็นต่างๆที่ เป็นวาระสำคัญนะครับทั้งเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจและสังคมนะ The Better เราเนี่ยนะครับทีนี้ประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้ก็เป็นเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้
ครับผม ครับผมก็พรุ่งนี้จะเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกนะครับของคุณเศรษฐานะฮะรัฐบาลของคุณเศรษฐาก็จะเป็น มีวาระด่วนเลยนะครับที่คนสนใจคือชัดเจนแล้วล่ะว่าจะมีวาระหนึ่งคือการลด ค่าน้ำมัน ลดราคาน้ำมัน สองลดค่าไฟฟ้า สาม อาจจะมีเรื่องของพักหนี้เกษตรกร สี่อาจจะมีเรื่องของ ฟรีวีซ่าประเทศจีนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว สิ่งที่คนจับตามองที่สุดนะครับผมคิดว่าเรื่องแรกก็คือลดราคาน้ำมัน นะครับผมว่าจะสามารถทำได้ทันทีหรือไม่ นะครับผม
คือประเด็นที่เขาเรียกประชุมครม.นัดพิเศษในวันพรุ่งนี้เนี่ยเพราะว่า ได้มีการแถลงนโยบายรัฐบาลเสร็จสิ้นแล้วคือรัฐบาลเนี่ย เริ่มทำงานได้ตามกฎหมายเนี่ยคือว่าหลังแถลงการ หลังแถลงนโยบายนะเสร็จสิ้นเมื่อวันที่สิบสอง
อือฮึ
ดังนั้นวันที่สิบสามเนี่ย ก็จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งแน่นอนแล้วครับว่านัดแรกเนี่ยทุกคนก็จับจ้องไม่ว่ารัฐบาลชุดไหน
อือฮึ
ว่าจะมีอะไรเพื่อประชาชนกันบ้างโน่นนี่นั่นจากการที่ได้แถลงนโยบายและได้หาเสียงกันมา
อืม
โดยเฉพาะรัฐบาลเนี่ยเขาจับจ้องกันเยอะ
อืม
นะว่าเอ๊ะที่พูดกันบอกว่าจะลดค่าน้ำค่าไฟเนี่ย ตกลงแล้วเนี่ย มันจะลดได้จริงไหมลดได้เท่าไหร่ ลดแล้วมันจะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ลดมันเหมือนแก้แก้เกี้ยวหรือเปล่า
อ่า
อ่าฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ย
ทุก
มันก็ต้องมาดูกันละแต่ว่าแต่ละตัว นอกจากเรื่องของ อะไรที่ทำให้ประชาชนแล้วนะเรื่องมาตรการลดค่าครองชีพลดอะไรก็ตามเนี่ยแล้วก็ยังมีเรื่องการแต่งตั้งอะไรต่างๆเนี่ย พอสมควร
อืม อืม
นะนัดแรกของเศรษฐาในวันพรุ่งนี้เนี่ย เอาเป็นว่า ลดค่าน้ำมัน ลดค่าไฟ นะคุณเกียรติศักดิ์
ครับผม
แนวโน้มจะเป็นยังไง
ก็แน่นอนพรุ่งนี้การลดค่าน้ำค่าไฟ ทุกคนก็คาดหวังว่าจะต้องมีการลดทันทีตามที่รัฐบาลพูดไว้นะครับผมสิ่งก็พรุ่งนี้ก็ต้องหนึ่งก็ต้องมาลุ้นว่าลดทันทีหรือเปล่า สอง ก็คือลดทันทีเนี่ยลดได้จำนวนมากน้อยขนาดไหน สามก็คือ จะการลดเนี่ยจะลดกินระยะเวลานานขนาดไหน นะครับผม
เอาเอาเป็นเอาง่ายๆเลยวันนี้คิดว่าคิดว่าในฐานะที่คุณเกียรติศักดิ์เนี่ยเคยติดตามเรื่องประเด็นทางด้านเศรษฐกิจอะไรต่างๆมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมาลดเนี่ยนะค่าไฟเนี่ย
ครับผม เอาขอค่าน้ำมันก่อน
เอาค่าน้ำมันก่อน
ค่าน้ำมันก่อน
ค่าน้ำมันเวลานี้ก็
ค่าน้ำมัน
สูงนะสูงนะ
สูงครับตอนนี้ค่าน้ำมันก็ดีเซลก็อยู่ที่สามสิบสอง สามสิบสองนะครับผมดีเซลนะเอาเราดีเซลแล้วเบนซินเนี่ยที่เรารถเก๋งเติมมันรถมอเตอร์ไซค์เติมมันอยู่ที่ประมาณเกือบสามสิบแปดสามสิบเจ็ดกว่าสามสิบแปดนะครับก็ประเด็นก็คือว่าพรุ่งนี้จะลดกี่บาท
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
เอาเอาเอาง่ายๆเลยพรุ่งนี้จะลดกี่บาท
อืม
อ่า
คือจริงๆนะท่านดูตามนี้นะผมเองเนี่ยก็คือเราเนี่ยในฐานะประชาชนคนธรรมดาเนี่ยนะก็คาดหวังกันว่าเขาจะต้องลดให้มันดูแบบ คือครม.นัดแรกทั้งทีประกาศหาเสียงมาเป็นนโยบายนะ
อืม อืม
ถ้าลดน้อยนิดนะ
ครับผม
มันก็ดูเหมือนว่าหลอกประชาชนนะ
ใช่ครับ
อ่าทีนี้เนี่ย วันนี้คุณคิดว่า ปัจจัยที่จะลดได้อีกเนี่ย มันมีอะไรแค่ไหนยังไง
ก็แน่นอนการลดราคาน้ำมันเนี่ยมีอยู่สองทาง
อืม
นะครับทางแรกง่ายๆเลยก็คือภาษี นะครับผม
ครับ
การลดภาษีก็หมายความว่าตอนสมัยรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยก็คือลดภาษีน้ำมันดีเซลนะครับเคยลดไปแรงที่สุดก็คือห้าบาท
ครับ
นะครับทำให้ราคาน้ำมันไม่เกินสามสิบนะครับผมถ้าถ้ารัฐบาลใจถึงนะ
ครับ
ก็ลดดีเซลไปห้าบาทตอนนี้สามสิบสองถ้าคิดว่าลดห้าบาทเลยก็น้ำมันก็ตกไปอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะเราคิดกลมๆอย่างนี้ผมว่าได้ใจแน่
อืม
นะฮะลดไปห้าบาทเลย
แล้ว
ประเด็นก็คือว่าถ้าคุณลดดีเซลห้าบาทคุณจะลดเบนซินไหม
อืม
อ่าถ้าคุณไม่ลดเบนซินเนี่ยคนที่ใช้น้ำมันเบนซินก็ มันก็จะวงแตกกันนะครับ
ผมคิดว่าไม่ได้อะไร
ไม่ได้อะไรดิ
คือคุณลดไม่เท่าเทียม
ไม่เท่าเทียม
อ่าถ้าเป็นอย่างนี้ต้องลดไม่เท่าเทียม
ใช่ แล้วดีเซลได้มาตลอดนะฮะอ่า
อ่า คือตอนนี้เอางี้ราคาที่แท้จริงนะ
อืม
วันนี้ที่คุณบอกว่าดีเซลมันสามสิบสองเนี่ยนะครับ
ใช่เพราะว่าเขาตึงไว้
รัฐเนี่ยมันอุ้มอยู่แล้วเนี่ย
ก็แน่นอนรัฐอุ้มอยู่แล้วประมาณห้าบาทเก้าสิบเก้าตีเป็นกลมๆก็คือหกบาท
นี่คือหมายถึงว่าเราเอางบประมาณของรัฐบาลนะ
อ่าฮะตอนนี้
อาจจะการจากการลด ภาษีเข้ากองทุนน้ำมันเนี่ยนะ
ครับผม
อ่าเอามาใช้
อ่าตอนนี้ก็คือหกบาทเนี่ยใช้กองทุนน้ำมันเป็นกลไก
อืมอืม
อ่ามีสองส่วนกองทุนน้ำมันเป็นกลไกก็คือว่าทุกทุกลิตรที่คุณเติมน้ำมันดีเซลเนี่ย อ่าที่คุณ
รัฐต้องจ่ายอุดหนุนช่วยคุณแล้ว
หกบาท
อ่า
หกบาทนะครับผมอ่าหกบาทนะครับหมายความว่าลิตรที่สามสิบสองบาทที่คุณเติมเนี่ย รัฐจ่ายให้หกบาท
อืม
ถ้าถ้าคุณจ่ายจริงๆอ่ะคุณต้องจ่ายสามสิบแปดบาท นะครับผม แล้วพูดเอาง่ายๆว่าถ้าถ้าสมมุติว่ารัฐต้องลดน้ำมันอีกราคาอันนี้เฉพาะดีเซลนะอ่าผมเอาใจถึงๆเลยเอาซื้อใจกันเลย ลดห้าบาทดีเซลพรุ่งนี้ภาษีดีเซล ลดห้าบาทเหมือนที่รัฐบาลประยุทธ์เคยลดห้าบาทแล้วก็ทยอยมาลดสามบาทประมาณ
ตอนนี้เขาเก็บภาษี
อ่าดีเซลเก็บอยู่ที่ประมาณห้าบาทกว่าๆ
อ๋อก็คือว่าไม่ต้องเก็บเลยถ้าคุณพูดอย่างนี้คือหมายถึงว่า
ห้าบาทนิดๆอ่าต้องเก็บอยู่นิดหน่อยตามกฎหมายเก็บ ศูนย์จุดหนึ่ง สตางค์อะไรก็ว่าไปห้าบาทนะครับ คุณอ่าคุณนอกก็คิดดูว่าการเก็บอ่ากองทุนอุ้มหกบาทแล้วต้องใช้ภาษีอีกห้าบาทก็เท่ากับสิบเอ็ดบาท
ครับ อืม อืม
อันเนี้ยประเด็นก็คือ คนอยากรู้ว่าลดเท่าไหร่
อืม
อ่าถ้าลดห้าบาทห้าบาทห้าบาทคุณลดได้นานขนาดไหน อ่า
คือถ้าดูตามนี้นะคือถ้าถ้าดูตามนี้คือว่าโอกาสลดเยอะเนี่ยคงไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าดูตามนี้ก็เห็นเห็นสภาพชัดเจนว่ากองทุนน้ำมันเองก็ติดลบอยู่เนี่ยนะตอนนี้
อืม ใช่ครับกองทุนน้ำมันตอนนี้ทุกหกบาทอ่าที่อุดหนุนทุกบาทหกบาทเนี่ยกองทุนน้ำมันเนี่ยตอนนี้เป็นอ่าติดลบอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท
อืม
นะครับก็เป็นกู้เงินมา
ครับ
กู้เงินมาแต่กองทุนน้ำมันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงว่าเป็นการอุดหนุนเรื่องน้ำมันดีเซลส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นการอุดหนุนราคาราคาก๊าซ อาร์ พี จี ส่วนหนึ่งอันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นรายละเอียดแต่ว่าก็มีส่วนหนึ่งที่ต้องไปอุดหนุนนะก็คือพูดง่ายๆว่าในการไปอุดหนุนราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยทำให้เกิดภาระ นะครับผมผมก็มองว่าการหาเสียงครั้งนี้ ของการลดราคาน้ำมันเนี่ยของครม.พวกนี้ ถ้าจะซื้อใจจริงต้องลดทั้งดีเซลและลดทั้งเบนซิน
คือให้ทุกกลุ่มได้ได้ได้รับได้รับผลจากกรณีที่ได้ประกาศเอาไว้อันนี้อันนี้มันถึงจะจะรู้สึกว่ามันได้ลด
ทุกกลุ่มใช่ครับ ใช่ อ่ะฮะ
ได้ช่วยเหลือประชาชน
อ่ะฮะ ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยไอ้จำนวนเนี่ยมันจะลดลงแค่ไหนอย่างไรเนี่ยนี่เดี๋ยวต้องไปดูว่ารัฐบาลเองจะลดจากส่วนไหนคือที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการลดในลักษณะของการลดการเก็บเงินภาษีเข้ากองทุน
ใช่ครับตอนนี้ก็ทุกอ่าอยากให้คุณนอบคิดเอาง่ายๆว่าอันนั้นผมคิดกลมๆว่าห้าบาทนะครับก็มีคนคิดเอาก็ให้ว่าการลดภาษีน้ำมันดีเซลทุกหนึ่งบาทเนี่ยนะฮะจะต้องเสียเงินหกสิบ
นะครับครับ อ่า
หกสิบล้านบาทต่อวัน
โครงสร้างมันถ้าเราไม่ลดภาษีลดลดภาษีเก็บน้ำมัน
อ่าถ้าไม่ลดภาษีก็ไปไปอีกกระเป๋าหนึ่งคุณอ่าคุณนอบแค่คิดง่ายๆไปกระเป๋าหนึ่งก็ไปกองทุนน้ำมันคุณอยากลดกี่บาทกองทุนน้ำมันก็ชดเชยเพิ่มเข้าไปเท่านั้นเอง
มันจะ อืม
ง่ายๆคิดกลมๆตอนนี้อ่ากองทุนน้ำมันอ่ากองทุนน้ำมันลดอยู่อุดหนุนอยู่หกบาทคุณอยากลดอีกสองบาทก็กองทุนน้ำมันก็อุดหนุนไปอีกสองบาทก็เป็นแปดบาทนะฮะแต่แปดบาทถามว่ากองทุนน้ำมันต้องใช้เงินไหมก็ต้องใช้เงินทุกวันนี้กองทุนน้ำมันก็ใช้เงินกู้มานะฮะ ตอนรัฐบาลสมัยพลเอกประยุทธ์กองทุนน้ำมันติดลบมากก็ต้องไปขอขอครม.เพื่อกู้เงินมาแสนกว่าล้านขอวงเงินไปได้แสนกว่าล้านนะครับกู้ไปแล้วห้าหมื่นกว่าล้าน ตอนนี้ก็มีเงินเหลืออยู่อีกห้าหมื่นล้านนะครับห้าหมื่นล้านนี่มีเงื่อนไขว่าจะต้องกู้ภายในตุลา นะฮะแต่ถามว่าห้าหมื่นล้านเนี่ยคุณจะชดเชยได้นานขนาดไหนกี่ลิตรคุณก็ไปคำนวณเอาแล้วคุณ
มีหลายคนนะพยายามจะพูดว่าเอ๊ะไอกองทุนน้ำมันเนี่ย
อืม ครับผม
มันควรจะเก็บไม่เก็บ ยุบไม่ยุบยุบดีไหมเผื่อให้ราคามัน
อ่า
ไม่ต้องสูงมาก แต่ว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยต้นทุนของราคาน้ำมันจริงๆมัน มันทำได้ลดมากกว่านี้ไหมอ่า
ผมผมถามว่ามันลดได้มากกว่านี้ไหมผมว่ายาก
อืม
ในในในช่วงนี้นะฮะเพราะว่าราคาน้ำมันตลาดโลกมันสูงเราไม่ได้ผลิตเอง
อืม
นะฮะราคาน้ำมันตลาดโลกสูงแล้วก็ยิ่งช่วงเข้าช่วงหน้าหนาวก็เป็นซีซั่นอยู่แล้ว ว่าราคาน้ำมันในช่วงหน้าหนาวจะราคาน้ำมันจะแพงขึ้นเพราะว่าต้องมีการใช้ในยุโรปจะมีเรื่องใช้พลังงานมากขึ้นเพื่อทำความร้อนเพื่ออะไรอย่างนี้ เอาง่ายๆคุณนอบก็ที่ผ่านมาแค่สองวันก่อนก็ราคาน้ำมันก็ขึ้นมาสามสิบตังค์ ยังไม่ทันลดเลยนะฮะรัฐบาลยังไม่ทันลดเลย ตอนรัฐบาลเข้ามาคุณเศรษฐาเป็นรัฐบาลลดลงไปอ่าลดลงไปสี่สิบตังค์แล้วก็เมื่อวานนี้ขึ้นมาสามสิบตังค์ นี่เท่ากับว่าที่ผ่านมายังไม่ลดก็ต้องรอดูว่าพรุ่งนี้เขาจะลดยังไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่อง กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับมันเป็นกลไกของรัฐบาลเพื่อเพื่อเพื่อใช้เป็นเป็นเครื่องมือในการที่จะ
อืม
กำหนดราคาเรื่องอะไรต่างๆเพื่อมาชดเชยในเรื่องสภาพถ้ามัน
อืม
เหลือเยอะเขาก็ได้เอามาใช้ช่วย เพิ่มนโยเพิ่มการลดอะไรตราส่วนต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมามันเป็นเครื่องมือที่ที่ใช้มานานมากแล้วแต่ทีนี้เนี่ย
ใช่
ผมก็ยังไม่เห็นนะถ้าไปลดไอกองทุนน้ำมันก็เท่ากับว่าเราลดการเก็บภาษีเข้าไปงั้นรัฐมันก็ต้องอุดหนุน มากพอสมควร
คือกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวา
อ่า
อาจจะใช้กระเป๋าไหนก็คือเป็นภาระของรัฐเหมือนกันครับผม
เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวดูอีกทีนะว่า
ครับ
ว่ารัฐบาลจะลดได้มากน้อยแค่ไหนยังไง
ครับพรุ่งนี้ก็จับตาว่าจะลดได้กี่บาทจะลดดีเซลอย่างเดียวว่าจะลดเบนซินด้วย
อาจจะลดลดทั้งหมดหรือเปล่า
ลดทั้งหมดหรือเปล่าแล้วก็ลดนานเท่าไหร่
นะไอ้ตัวนี้อ่ะ อ่ะทีนี้ นอกจากลด
ครับผม
น้ำมันแล้ว
ค่าค่าไฟฟ้า
นะค่าไฟฟ้าอันนี้ก็
ผมให้คำหวัง
อันนี้ก็บ่นกันมามากเหลือเกินเพราะว่าโอ้ในช่วงที่ผ่านมานี่ค่าไฟมันขึ้นเยอะมาก
ใช่ครับ เยอะมากเพราะว่าหน้าร้อนใช่ไหม
อ่า ไม่น่าร้อนอ่ะมันลดแล้วไม่ลงเลยอ่ะเอาไว้
หน้าร้อน เพราะว่าเพราะว่าราคาน้ำมันกับค่าไฟผูกกัน
อ่า
อ่าค่าไฟอ่าค่าน้ำมันแพงค่าไฟก็ต้องแพงเพราะว่าเราผลิตไฟฟ้าจากน้ำมัน นะฮะนั้นต้นทุนก็ต้องสูงขึ้นนะฮะค่าก๊าซที่ผลิตอ่าอ่าอ่าค่าไฟก็แพงขึ้นตอนนี้พูดง่ายๆตอนนี้ค่าไฟนะฮะกลมๆก็อยู่อยู่ที่หน่วยละ หน่วยละสี่บาทกว่านะครับผม
อืม
อ่าอ่าสี่บาทสี่สิบห้าถ้าจำไม่ผิดนะคุณ
พรุ่งนี้ คิดว่าจะลดได้ประมาณแค่ไหนยังไงคุณจุติ
อ่าจากการสอบถามนักข่าวพลังงานของเราก็คิดว่าพรุ่งนี้เต็มที่ก็ได้ยี่สิบตังค์
เต็มที่แล้ว
ได้ยี่สิบตังค์
ยี่สิบตังค์นี่ถือว่า
ยี่สิบตังค์ต่อหน่วย ก็
ถือว่าเยอะไหม
ถ้าร้อยหน่วยก็ได้ลดยี่สิบบาท
อืม
ร้อยหน่วยก็ได้ลดยี่สิบบาท
นี่นี่คือหมายถึงว่าถ้าเขาลดให้ยี่สิบตังค์นะ
ยี่สิบตังค์ร้อยหน่วยได้ยี่สิบบาท
อืม
อ่าคนที่ใช้แอร์ประมาณหนึ่งตัวเนี่ยผมคิดว่าใช้ไม่เกินสามร้อยหน่วย
อืม
นะฮะถ้าใช้แอร์สองตัวก็ตกสักประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยหน่วย
อืม
นะครับผม นั้นถ้ายี่สิบตังค์อ่ะผมให้กลมๆเลยใช้แอร์สองตัวเปิดกันฉ่ำๆเลย นะฮะเดือนละห้าร้อยหน่วย อ่ะฮะหน่วยละยี่อ่าหน่วยละยี่สิบตังค์ก็ได้ลดร้อยหนึ่ง
อืม
นะฮะ แต่ค่าไฟสี่ สี่ร้อยถึงห้าร้อยหน่วยเนี่ยคุณคุณนอบคิดว่าเป็นเงินที่เราต้องจ่ายประมาณเท่าไหร่
คือผมไม่รู้ว่าผมในในฐานะเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ก่อนเราเราเราคิดว่า
เป็นเงินที่ ครับ อ่า
ถ้ายี่สิบตังค์เนี่ยนะ
อืม
ผมก็คิดว่ายังน้อยนะสำหรับผมนะ
อ่าน้อยน้อยน้อย
ไอ้เรื่องค่าไฟเนี่ยเพราะว่า
น้อยแน่นอน
ค่าไฟเนี่ย ผมเห็นบริษัทพลังงานนะท
ครับ
ี่ทำธุรกิจเนี่ย
ใช่
ร่ำรวยมหาศาล
อ่า
ทุกบริษัทเลย
อ่าใช่
โอ้โหแล้วแล้ว อย่างดีเลยแต่ถามว่าทำไมคนใช้ไฟแพง
อา อา ใช่
แสดงว่าแต่พอมาให้ภาครัฐมาอธิบายหรือผู้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาอธิบายนะ
อา
โอ้โหต้นทุนสูงอย่างนั้นอย่างนี้เอาแล้วทำไมบริษัทลงทุนมันได้กำไร
อะฮะ
แต่ทำไมบริษัทแต่ทำไมประชาชนใช้ไฟแพง
อา
นั่นหมายความว่าไอ้คุณไปทำสัญญากับบริษัทที่มาลงทุนเนี่ยการซื้อไฟอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันโอเวอร์ไปเปล่า
ก็ไปก็
เออมันมันอย่างเงี้ยคือผมถึงบอกว่าอันเนี้ยก็อยากอยากวัดใจนะรัฐบาลนะว่า
อา อะฮะ
ทำไมบริษัทพลังงานถึงได้กำไร
อา
มหาศาลในขณะที่รัฐมาอธิบายแทนการไฟฟ้าก็ดีนะการไฟฟ้าทั้งฝ่ายผลิตทั้งภูมิภาคอะไรต่างๆเนี่ยมาบอกว่า
อืม
ต้นทุนซื้อไฟแพง
อืม
เลยต้องเก็บประชาชนไปแพงแต่ทำไมบริษัทที่ลงทุนมันถึงได้กำไรมหาศาลนั่นหมายความว่ามันยังมีต้นทุนถูกอยู่ได้อีก
อืม
อันเนี้ยผมจะมองว่าอยากเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยเข้าไปดูโครงสร้างมันชัดเจนไหมทั้งสองส่วนนะ
อืม
เรื่องโครงสร้างเนี่ยเราอย่าพูดเลยบางทีพอเราพูดแล้วพูดไปปลายเหตุทั้งหมดเลยกองทุนน้ำมันก็ถือว่าเป็นปลายเหตุนะ
ครับผม
ไม่ได้ดูโครงสร้างอย่างแท้จริงฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็หวังว่าถ้ารัฐบาลนี้จะลดพลังงานได้จริง
อืม
น่าจะไปดูที่โครงสร้างได้บ้างว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยโครงสร้างเนี่ยว่าตรงไหนมันยังแพงยังลดได้เลยอีก
อืม
นะเพราะว่าผู้ประกอบการรวย
อืม อืม
แต่ทำไมคนใช้ไฟแพง
ก็วันนี้เอ่อ
อ่า
วันนี้รัฐมนตรีพลังงานนะฮะ ก็พูดในการอภิปราย อ่า ในการไม่ใช่อภิปราย การในการแถลงนโยบายก็ได้ตอบชี้แจง
ครับ
ผมก็ฟังดูแล้วก็ยังกว้างๆนะ ก็มีพูดถึง อ่า มีพูดถึงเรื่องที่คุณนอกพูดถึงอะนะฮะ แต่ว่าอันนั้นมัน มันไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน
ครับ
พุมันไม่ใช่เรื่องเร่ง เร่งด่วนพรุ่งนี้ แล้วเรื่องเร่งด่วนพรุ่งนี้คือการคุณต้องเคาะมาว่าคุณจะลดกี่
ก็ใช่ไงหมายถึงว่าก่อนที่คุณจะพูดนโยบายกันมาแล้วเนี่ยนะ
อืม
มันต้องรู้แล้วว่าลดได้แค่ไหนอย่างไร
อ่าฮะ ใช่ แต่ว่ายังไม่มีตัวเลข
คือคือรัฐบาลที่ผ่านมารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย
อืม
ลดไม่ได้แล้วอ้างต้นทุนหมดแล้วแบกหนี้กันเยอะแล้วราคา
อ่าใช่
น้ำมันก็บอกว่าแบกหนี้แล้ว
ใช่
ไฟฟ้าก็บอกว่าเต็มที่แล้ว
อ่า ใช่
แต่ว่าเราในฐานะประชาชนเนี่ยนะ
อ่า
ยังรู้สึกว่าต้องได้อีก
ต้องได้อีก
เพราะบริษัทที่ประกอบการทำไมได้กำไร
ใช่
อ่า
อ่าฮะ
แล้วภาคประชาชนต่างๆก็พยายามเรียกร้องนะคุณเกี้ยง
อืม อืม
เรียกร้องว่าให้รัฐบาลลด
อืม
ต้นทุนลดโครงสร้างเนี้ย
อืม
ค่าไฟ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมอยากรู้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องดูว่ารัฐบาลจะลดได้หน่วยละยี่สิบตังค์จริงไหม
อ่า
อ่าหรือว่ายังไงหรือจะลดเป็นขั้นบันไดไหมใช้มากใช้น้อยจะลดให้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวต้องไปดู
อ่าฮะ แล้วก็จะเป็นลดเป็นการทั่วไปไหม
อ่า
ก็หมายความว่า unlimit
คือ อาจจะลดเป็นการทั่วไปไอ้ที่ยกเว้นให้ใช้ไม่เกินร้อยหน่วยอาจจะไฟไฟฟรี
อ่า
อ่าหรือในส่วนที่ใช้เกินไปอ่า limit มันขนาดไหนยังไง
ใช่ครับ
อ่าอันนี้เดี๋ยวต้องไปดูกัน
ใช่ครับ เพราะว่าอย่างที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เคยทำมานี่มันจะ unlimit ว่าถ้าเกิน สี่ร้อย เกินอะไรหน่วยเนี่ยมันจะไม่ได้
ก็ก็ไม่เป็นไรแค่หมายถึงว่าที่ผ่านมามีการเรียกร้องรัฐบาลชุดที่แล้วลด
มันไม่เป็นไร ใช่
แต่ลดแบบที่แล้วลดไม่ได้อ้างว่า
ลดไม่ได้อืม
แบกหนี้เต็มแล้ว
อืม
ฉะนั้นเนี่ยต้องดูว่ารัฐบาลเนี้ยทำได้แค่ไหนอย่างไรเพราะว่า
อืม
อยากจะให้ของขวัญกับประชาชนในฐานะที่รัฐบาลชุดนี้เนี่ยเขามาเริ่มประเดิมงานปั๊บเขาจะลดได้ไหมลดค่าครองชีพลดค่าพลังงาน
อืม อา
อะไรต่างๆจะลดไปนานแค่ไหนอย่างไรเดี๋ยวต้องไปดูกันเพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจเราไม่ค่อยดี
อืม
ฉะนั้นเนี่ยท่านลดช่วยบรรเทาประชาชนไปหกเดือน
อืม
หรือหนึ่งปี
อืม
หรือเป็นรอบๆไปก็ว่ากันไปแต่ว่าพรุ่งนี้ยังไงเนี่ย
อืม
น้ำมันลด ได้ไหมกี่บาท ค่าไฟลดได้ไหมก
อืม
ี่บาทนะอันนี้คือหมายถึงว่าในส่วนค่าพลังงาน
ใช่ครับ แล้วก็ ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ แหมรู้อืม
เอานะเอาให้ดีถ้าคนตั้งความหวังไว้แล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันลดไม่ได้
เอ่อ ล
หรือจะต้องขอศึกษาขอเวลาอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้โดนอีก
อา
โดนด่า
ผมก็คิดเหมือนคุณนอกว่าพรุ่งนี้ยังไงต้องเคาะออกมานะ
อ่าอันนี้โดนด่าแน่นอน
เคาะมากเคาะน้อยเนี่ยต้องเคาะ
อ่า
แต่ว่าถ้า
อ่า
ถ้าออกมาแล้วยังบอก เฮ้ย กลับไปศึกษาก่อน
แล้วพวกนี้อีกนะนอกจากไอ้มาตรการค่าลดเรื่องของพลังงานค่าไฟนะ
ครับผม อะฮะ
อาจจะมีค่าน้ำไปด้วยเดี๋ยวต้องดูพรุ่งนี้ค่าน้ำอาจจะเข้าลดได้อีก
อะฮะ
เพราะว่าหลายคนก็ยังมองว่ามันแพงอยู่เหมือนกันฉะนั้น
อืม
ก็ดูว่ารัฐบาลนี้จะ ทำได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ต้องดูแล้วครับพรุ่งนี้
อาครับ
ทีนี้ในส่วนของ การลดมาตรการครองชีพจะเป็นเรื่องของพักหนี้เกษตรกรเดี๋ยวต้องไปดูว่า จะพักหนี้สามปีหรือเปล่า หรือเท่าไหร่
อ่า วันนี้คุณเศรษฐาก็พูดชัดนะ
อ่า
ว่าพักทั้งต้นทั้งดอก
อ่า
อ่า ก็สามปีเนี่ยคงสามปีแน่นอน เพราะว่ามันเป็นนโยบายที่หาเสียงไปแล้ว
ต้องพักกับพักรายย่อย
อ่า พักรายย่อยตอน
อ่า อ่าหรือหรือพักยังไง
ใช่ครับ พักยังไง แล้วก็จะพักทันทีไหม แล้วก็ จะพักได้มากน้อยขนาดไหน เพราะว่าการพักทั้งต้นทั้งดอกเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องทางเทคนิคทางการเงินเหมือนกัน
อ่าอ่าครับ
นะครับผมว่า โอเค ธกสเป็นเจ้าภาพแหละ พักหนี้เกษตรกร
ครับ
อ่า การที่ไปพักทั้งต้นทั้งดอกเลยที่ทำให้แบงค์ไม่มีรายรับเลยเนี่ย มันจะเกิดเป็น เอ็น พี แอล
อืมอืม
นะฮะ เพราะว่าการที่ไม่จ่ายชำระมันเท่ากับว่าคุณไม่จ่ายหนี้อ่ะ คุณ คุณนอก
ครับ
ไม่จ่ายหนี้สามเดือนก็ถือว่านับเป็น เอ็น พี แอล
อืม
เอ็น พี แอล แบงค์ต้องสำรอง ซึ่งการทำอย่างนี้แบงค์ก็ต้องไปขอแบงค์ชาติ
อืม อืม
นะฮะ ขอเวฟได้ไหม มันก็ยังไม่รู้ว่าแบงค์ชาติจะให้เวฟไหมนะฮะ ก็จะเป็นปัญหาอีกถ้าเวฟไม่ได้ เกิดสำรองเกิดความเสียหายแบงค์จะจ่าย เอ่อ รัฐจะต้องจ่ายชดเชยธกสไหม อันนี้เป็นเรื่องทางเทคนิคนะครับผม
เอานะแต่ยังไงก็พักมาก่อนแล้วเคยเคยทำมาแล้วยังไงก็ต้องพักให้ได้
อ่า ต้องพักให้ได้
คือคือยังไงพวกนี้ก็ต้องพักให้ได้อะแต่ต้องดูเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆนะว่าจะเขาจะ
อ่าใช่
มีเงื่อนไขอะไรนะในการที่จะช่วยรายย่อยรายย่อยที่ว่ายังไง
ใช่ อืม
เออแล้วจะทยอยกันเมื่อไหร่ยังไงต่างๆอันนี้ผมว่ายังไงเป็นมาตรการที่ต้องให้ประชาชนอย่างแน่นอน
อืม
สำหรับเรื่องการพักหนี้เกษตรกร
อ่าฮะ
นะครับ นอกจากนี้นอก
อีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
อีกเรื่องหนึ่งคิดว่าน่าจะเข้า เพราะว่าคุณเศรษฐาเนี่ยหารือมาตลอดตั้งแต่ก่อน ตั้งแต่ก่อนโปรดเกล้าแล้วก็เนี่ยล่าสุดนี่ระหว่างนี้คุณเศรษฐาก็พบกับ อ่า นักธุรกิจท่องเที่ยว
ครับ
เรื่องการให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวเพื่อจะเพิ่มรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจ ก็จะมีเรื่องของการฟรีวีซ่า
อืม
นักท่องเที่ยวจีน
อืม
นะครับผม
นี่คือประเด็นใหญ่สุดนั่นคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยหลังจากที่เปิดประเทศมานะในเรื่องของ
ครับผม
หลังจากโควิดมาเนี่ยทุกคนก็คาดว่า
อืม
นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยจะกลับมานะคือยังมีความคาดหวังเนี่ยตอนนี้นะถ้าเราไปดูสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะ
ใช่ ครับผม
ก็เปิดรับ ไว้เยอะมากแต่ปรากฏว่านักท่องเที่ยวจีนไม่มาตามนัด
อืม ไม่มาตามนัด
ไม่มาลดลงไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าเราเนี่ยรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยเราคาดหวังมาก
อะฮะ
กะว่าพอเปิดประเทศปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันจะ มาเป็นหนึ่งประดา
อะฮะ
วันนี้ มันก็เลยต้องหามาตรการที่จะดึงนักท่องเที่ยวมาให้ได้
อะฮะ
รัฐบาลเองคุณเศรษฐาเองเนี่ยในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับวันนี้ก็มาเช่นกันนะครับ เรียกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยเพื่อมาเตรียมรับมือ
อะฮะ
คาดว่า จะ คือคือคุณเศรษฐาเนี่ยก็ประเมินนะว่าการที่จะใช้นโยบายหลักเนี่ย
อะฮะ
นโยบายใหญ่กว่าสุดก่อนนะสำคัญสุดเนี่ยคือว่า
อืม อืม
การฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ย
อืม
คิดว่านักท่องเที่ยวจะมา
อือฮึ
แต่ว่าจากการที่เราได้คุยกันหลายส่วนหลายฝ่ายนะมองว่า ยังไม่มา
ใช่ครับ ผมคิดว่าการฟรีวีซาเนี่ย มันเป็นจำนวนเงินที่ไม่ได้มากที่จะแรงจูงใจ แรงจูงใจ เพราะว่า หนึ่ง การที่นักท่องเที่ยวจีนไม่มาเนี่ย เพราะว่าเกิดจากตัวรายได้ของนักท่องเที่ยวจีนเองด้วย
คือคือประเทศเขามีปัญหาด้วยละอ่าเพียงแต่ว่า
ใช่ ประเทศมีปัญหาด้วย
อ่าประสบปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ
ใช่
แต่ว่า อ่าเราก็มองว่า
อืม
การฟรีวีซ่าเนี่ยมันนอกจากไม่สร้างแรงจูงใจแล้วมันจะ ก่อให้เกิดปัญหา
อา ต้องถามฝ่ายความมั่นคงด้วย
ฝ่ายความมั่นคงว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงเพราะรัฐบาลชุดพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยไม่ยอมนะ
ด้วยใช่ ไม่ยอมใช่
อ่าไม่ยอมฟรีวีซ่าเพราะว่า เพราะถ้าเปิดฟรีวีซ่ามาเนี่ยมันจะได้นักท่องเที่ยวที่ไม่มีคุณภาพมา
อา นั้นถ้า ถ้ามีประเด็นนี้มา ผมคิดว่าฟรีวีซาพวกเนี้ยอาจจะยังไม่ได้ข้อสรุป
เอาแน่นอนรัฐบาลต้องฟรีวีซ่าแน่นอน คือรัฐบาลในทุบโต๊ะ
อา อ่า ถ้าทุบโต๊ะ
คือพรุ่งนี้เนี่ยชัดเจนว่ารัฐบาลจะฟรีวีซ่าแต่ว่าเรื่องนี้
ฟรีวีซา
มองดูว่ามัน มันถ้าเราจะวิเคราะห์แบบ นั่นนะอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะถ้าผมมองอย่างนี้นะ
อาใช่ครับ
คือว่ารัฐบาลพยายามคือเข้าใจละเจตนาของรัฐบาลคือ
อืม
มันจะขันน็อต
อืม
ไม่ใช่ขันน็อตละทุกอย่างคือหมายถึงว่า ท่องเที่ยวเนี่ยต้องทำให้บูมไม่ได้เพราะมันเป็นตัวเดียวที่จะทำให้ประเทศไทยฟื้นได้
อืม อือฮึ
นี่คือเป็นตัวหนึ่งที่รัฐบาลมองว่ามันจะฟื้นได้แต่ทีนี้เนี่ย ถ้ามันมีปัญหา ไปฟรีวีซ่าแน่นอนรายได้มันนิดหน่อยล่ะคือฟรีวีซ่าค่าฟรีวีซ่าเนี่ยมันก็จะ สองพัน ครับ มาในเมืองไทยแต่ว่าปัญหาคือเราไม่ได้ตรวจสอบคุณภาพนักท่องเที่ยว
อืม
เมื่อไม่ตรวจสอบคุณภาพนักท่องเที่ยวเนี่ยนักท่องเที่ยวของจีนเนี่ยนะจะเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาได้ทั้งหมดและคนที่เข้ามาในส่วนใหญ่เนี่ย มันจะไม่ได้มันจะไม่ใช่คนรวย
อืม
ทั่วไปเนี่ยมันก็จะเป็นอาจจะมาไม่รู้ละมิจฉาชีพบ้างหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อันนี้แต่ว่าทางรัฐบาลก็พยายามเตรียมรองรับอยู่นะเรียก
ครับผม อืม
บิ๊กโจ๊กเข้าไปเพื่อต้องการจะให้มาตรวจสอบเรื่อง อะไรเตรียมพร้อมในเรื่องของตรวจคนเข้าเมืองอะไรต่างๆเพื่อตรวจสอบประวัติคนอะไรต่างๆเนี่ยเตรียมไว้จะให้มา
อืม
ก่ออาชญากรรมบ้านเราอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เตรียมพร้อมหมดทุกอย่างนะครับตำรวจต้องเที่ยวใครต่อใครอะไรต่างๆ แต่ทีนี้เนี่ย ถามว่า การฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวจีนมันจะคุ้มมากน้อยแค่ไหนอันนี้ผมว่าผมห่วงใยอยู่นะผมกังวลนะ
ใช่ครับ ผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นตัวที่จะเรียกนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาได้มาก ขนาดนั้น ก็ไม่เป็นไรครับ ก็จับตาดูนะฮะวันนี้คุยให้เกลี้ยงนะครับ ก็สี่ประเด็นหลักๆที่เราคุยกันที่จะเข้าครม.พรุ่งนี้ที่ต้องจับตาเรื่องใหญ่
เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามันมีผลกระทบต่อประชาชน
นะครับ ครับผม ก็เรื่องแรกก็คือราคาน้ำมันการลดราคาน้ำมันว่าจะได้กี่บาทจำนวนมากน้อยแค่ไหนลดค่าไฟ นะฮะแล้วก็เรื่องของพักหนี้เกษตรกรแล้วเรื่องฟรีวีซ่าสี่เรื่องใหญ่
อ่า
นะพรุ่งนี้ก็ถือว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาขยายผลอีกทีนะครับว่า
ใช่เราจะมาคุยให้เก่งอีกทีนึง
ว่า ว่า ลดได้แค่นี้มันจะพอไหม
โอเคครับวันนี้คุยให้เกลี้ยงขอลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้
ครับผม
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ